กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ กับกรณีของบริษัทดังที่มีผู้เสียหายได้ออกมาระบาย เนื่องจากหลายคนสูญเงินไปเป็นจำนวนมาก และบางคนถึงขั้นตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนั้น จากนั้นค่ะเพจอีซ้อขยี้ข่าวก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่า เป็นบริษัท THE ICON GROUP หนึ่งในบริษัทธุรกิจออนไลน์ชั้นนำของประเทศไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ และความงามนั่นเองค่ะ และที่สำคัญมีดารานักแสดงชื่อดังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหลายคน ทั้งเป็นพรีเซนเตอร์และมีชื่อไปถึงระดับบอสของบริษัทเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดค่ะเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้มีการเปิดตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง 3 คน ได้แก่บอสแซมยุรนันท์ที่มีตำแหน่งเป็น Chief Research Officer ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ บอสมินพีชญา Chief Communication Officer ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร บอสกันต์กันตถาวร Chief Marketing Officer ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด นอกจากนี้ค่ะอีซ้อขยี้ข่าวยังได้โพสต์การประชุมของผู้บริหารที่มีกันต์กันตถาวรร่วมอยู่ด้วย พร้อมระบุแคปชั่นว่าภาพประชุมผู้บริหารจะบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้นะ ส่วนประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะคะ แต่ด้านแซมยุรนันท์ค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่าตนเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เท่านั้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแบรนด์ดังกล่าวค่ะ แต่ทางด้านบอสมินและบอสกันยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN